Good Morning Ever Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีชาว Ever ทุกท่านครับ รับฟังบทความดีๆไปกับผมสิงห์สุรสิงห์เสียงเคาะครับ คุณเป็นคนหนึ่งไหมครับ ที่กำลังท้ออยู่เหนื่อย หรือแม้กระทั่งรอปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างอยู่ อยากให้ลองฟังนิทานเรื่องนี้ดูครับ เป็นนิทานธรรมดาธรรมดาแต่โคตรทรงพลัง ฟังเรื่องนี้จบ คุณจะรู้เลยนะครับว่าปาฏิหาริย์ในชีวิตจริงมันมีจริงครับ ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับ มีเด็กชายอายุประมาณเจ็ดขวบที่วิ่งเข้าร้านขายยาร้านขายของชำร้านค้าต่างๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อขอซื้ออะไรบางอย่างภายในร้าน ร้านต่างๆนะครับ ก็ตะโกนบอกมาว่าไม่มี ซ้ำร้ายบางร้านยังตอบว่าเด็กคนนี้ด้วยคำหยาบคาย บางร้านก็ปาข้าวของใส่ แต่เด็กคนนี้ก็ยังไม่ยอมแพ้ ก็ยังคงเดินเข้าไปถามร้านทุกๆร้านที่เขาคิดว่ามันจะมีขาย บังเอิญชายสูงวัยคนหนึ่งดูภูมิฐานกำลังนั่งจิบกาแฟอยู่ เห็นความพยายามของเด็กน้อย จึงเกิดความสงสัยและเดินเข้าไปถามว่าไอ้เจ้าหนู เจ้าเนี่ยกำลังตามหาซื้ออะไร เจ้าหนูตอบว่าผมต้องการซื้อปาฏิหาริย์ครับ ลุงมีขายไหม บ้านผมต้องการปาฏิหาริย์พร้อมทั้งกำเงินที่มีอยู่ในกระเป๋าทั้งหมดที่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ชายสูงวัยจึงถามกลับไปว่า เจ้าหนูจะเอาปาฏิหาริย์ไปทำไมกัน พอดีแม่ผมป่วยหนักครับ พ่อบอกว่าทางเดียวที่แม่ผมจะรอด คือเราต้องใช้ปาฏิหาริย์เท่านั้น ผมเลยเดินออกมาหาซื้อครับ ชายสูงวัยคนนั้นก็ไม่ได้พูดอะไร แต่บอกให้เด็กพาเขาไปที่บ้าน และในที่สุดเด็กคนนั้นเขาก็เจอปาฏิหาริย์จริงๆครับ เพราะชายคนนี้เป็นศัลยแพทย์ที่เก่งที่สุดในย่านนั้น และคุณแม่ของเด็กคนนั้นก็ถูกเขาที่เป็นคุณหมอเนี่ยรักษาหายจนเป็นปลิดทิ้ง เป็นอย่างไรบ้างครับนิทานเรื่องนี้ หลายๆคนหวังว่าอยากให้เรามีปาฏิหาริย์บ้างจริงไหมครับ แต่เชื่อเถอะนะครับว่าปาฏิหาริย์เนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ที่บ้าน มันจะอยู่ระหว่างทางที่เราออกเดินทางเสมอๆ ไม่มีใครรู้เลยครับ ว่าเด็กคนนี้จะเจอปาฏิหาริย์แบบที่ต้องการไหม แม่เขาจะถูกรักษาหายหรือเปล่า อาจจะโดนด่าฟรี อาจจะโดนปฏิเสธฟรีก็ได้ แต่มันก็ดีกว่าครับ ดีกว่าที่เห็นแม่เขาต้องตายไปต่อหน้าต่อตา โดยที่เขาไม่ทำอะไรจริงไหมครับ แล้วคุณล่ะ เคยออกตามหาปาฏิหาริย์หรือเปล่า ลองพิมพ์มาแชร์กันครับว่าคุณตามหาแล้ว อะไรล่ะ คือปาฏิหาริย์ของคุณที่คุณตามหาแล้วเจอมัน ถ้าชอบนะครับ ก็กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Good Morning Ever Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ